ประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกเขียน เสียงของคนธรรมดาและความเงียบในบันทึก เมื่อเราเปิดตำราประวัติศาสตร์ เรามักจะพบเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ การขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์ การสู้รบของแม่ทัพผู้กล้าหาญ และนวัตกรรมของชนชั้นสูงที่มีอำนาจ บันทึกเหล่านี้ถูกเขียนโดยผู้ชนะ ถูกเก็บรักษาโดยผู้มีอภิสิทธิ์ และมักจะให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ที่เป็นของชนชั้นปกครอง แต่ในรอยต่อของความรุ่มโรจน์และความขัดแย้งเหล่านี้ มีประวัติศาสตร์อีกชุดหนึ่งที่แทบไม่เคยถูกกล่าวถึง นั่นคือ ประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกเขียน เรื่องราวของคนธรรมดาที่ชีวิตของพวกเขาคือรากฐานที่แท้จริงของอารยธรรม และเสียงของพวกเขาถูกทำให้เงียบไปในบันทึก อย่างจงใจหรือโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้เขียนประวัติศาสตร์และความเอนเอียงของบันทึก อำนาจในการเขียนคืออำนาจในการนิยามความเป็นจริง ประวัติศาสตร์ในยุคโบราณและยุคกลางส่วนใหญ่ มักถูกเขียนโดย ชนชั้นสูงและขุนนาง ผู้ที่มีเวลาว่างและทรัพยากรในการศึกษาและบันทึกเหตุการณ์ นักบวชและสถาบันศาสนา ผู้ที่ควบคุมการศึกษาและดูแลห้องสมุด ผู้ชนะสงคราม ผู้ที่เขียนบันทึกของตนเองเพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่การกระทำของตนเอง ผลลัพธ์ที่ตามมาคือ ความเอนเอียงของบันทึก หรือที่เรียกว่าประวัติศาสตร์จากด้านบน หรือ history from above เรื่องราวจะถูกกรองผ่านมุมมองของคนกลุ่มน้อยที่ร่ำรวยและมีอำนาจ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาจะสนใจแต่เรื่องที่ส่งเสริมความสำคัญของตนเอง เช่นการสืบทอดราชบัลลังก์ การปราบกบฏ หรือความมั่งคั่งจากการค้า สิ่งที่หายไปคือ ชีวิตประจำวันของชาวนา พ่อค้า หรือทาสที่สร้างความมั่งคั่งให้แก่ชนชั้นสูง ความหวัง ความกลัว และการต่อสู้ดิ้นรนของสตรีในสังคมปิตาธิปไตย มุมมองของชนกลุ่มน้อย กลุ่มชาติพันธุ์ และผู้ที่พ่ายแพ้ในความขัดแย้ง ความเงียบของคนธรรมดา ชีวิตที่ไม่มีบันทึก คนส่วนใหญ่ในประวัติศาสตร์โลกคือผู้ที่ไม่ได้อ่านออกเขียนได้ พวกเขาไม่ได้ทิ้งจดหมายเหตุส่วนตัวหรืออัตชีวประวัติไว้เบื้องหลัง ความเงียบของพวกเขาในบันทึกเป็นสิ่งที่น่าเศร้า และเป็นช่องโหว่อย่างใหญ่ การใช้ชีวิตของคนธรรมดาส่วนใหญ่ มักจะเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดของความซ้ำซากจำเจ และการอยู่รอด พวกเขาไม่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองระดับชาติ มีแต่การแบกรับผลที่ตามมาจากการตัดสินใจเหล่านั้น การเสียชีวิตของลูกหลานจากการเจ็บป่วย การทำงานหนักตลอดชีวิตเพื่อจ่ายภาษีให้แก่จักรวรรดิ หรือการถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ ล้วนเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับไม่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ นักประวัติศาสตร์อังกฤษมักกล่าวว่า ประวัติศาสตร์จากด้านบนคือประวัติศาสตร์ของคนไม่กี่คน แต่ประวัติศาสตร์จากด้านล่าง คือประวัติศาสตร์ของทุกคน การค้นหาเสียงที่สาบสูญ ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา นักประวัติศาสตร์ได้พยายามอย่างมากเพื่อเติมเต็มความเงียบนี้ ผ่านการศึกษาที่เรียกว่าประวัติศาสตร์จากด้านล่าง เพื่อค้นหาเสียงของคนธรรมดาที่ถูกละเลย โดยใช้วิธีการที่สร้างสรรค์ และไม่ยึดติดกับบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น การวิเคราะห์บันทึกรอง หรือ secondary records การอ่านบันทึกของชนชั้นปกครองอย่างละเอียด เพื่อหาเสียงเงาของคนธรรมดาที่ปรากฏอยู่ในนั้น เช่น บันทึกการจ่ายค่าจ้าง บันทึกการพิจารณาคดีในศาล หรือบันทึกการสำรวจสำมะโนประชากร ข้อมูลเหล่านี้แม้จะไม่ได้เขียนโดยคนธรรมดาเอง แต่ก็บอกเล่าถึงพฤติกรรม อาชีพ และความขัดแย้งของพวกเขา โบราณคดีและวัตถุทางวัฒนธรรม การศึกษาเครื่องมือ เครื่องใช้ในครัวเรือน หลุมฝังศพ หรือโครงสร้างที่อยู่อาศัยที่บ่งชี้ถึงวิถีชีวิต ความเชื่อและความแตกต่างทางสังคมของคนในแต่ละยุค ประวัติศาสตร์ปากเปล่า หรือ oral history การบันทึกคำบอกเล่าและประสบการณ์ของผู้คนในยุคปัจจุบัน หรือเรื่องราวที่สืบทอดกันมาเพื่อทำความเข้าใจเหตุการณ์ในอดีต จากมุมมองของผู้ที่อยู่ชายขอบ ความสำคัญของการเข้าใจประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกเขียน การละเลยเสียงของคนธรรมดาทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างไม่สมบูรณ์ และทำให้เราเสี่ยงต่อการทำผิดพลาดซ้ำๆ การศึกษาชีวิตของคนธรรมดาในอดีต ช่วยให้เราเข้าใจว่า ความยืดหยุ่นของมนุษย์ แม้จะถูกกดขี่และเผชิญกับความยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อ คนธรรมดาก็ยังคงสร้างสรรค์คุณธรรม ประเพณี และรูปแบบการต่อต้านเล็กๆ เพื่อสร้างศักดิ์ศรีของตนเอง รากฐานของความเปลี่ยนแปลง การปฏิวัติครั้งใหญ่หลายครั้งไม่ได้เกิดขึ้นเพราะการตัดสินใจของผู้นำ แต่เกิดขึ้นจากการสะสมของความคับข้องใจและความอดทนที่หมดลงของมวลชน ความยุติธรรมและความเอนเอียง การรับรู้ถึงความเอนเอียงในบันทึกทำให้เราสามารถตรวจสอบเรื่องราวในปัจจุบัน และระมัดระวังว่าใครกำลังถูกมองข้าม และใครกำลังเขียนเรื่องราวของเราเอง การตามหาประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้ถูกเขียน จึงไม่ใช่แค่การเติมเต็มช่องว่างทางวิชาการ แต่เป็นการคืนศักดิ์ศรีและเสียงให้แก่ผู้คนที่ถูกมองข้ามมาตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา มันคือการตระหนักว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ใด ๆ ก็ตาม แท้จริงแล้วถูกสร้างขึ้นด้วยเหงื่อแรงงานและความเงียบของคนธรรมดาที่ไม่เคยถูกจารึกไว้ในหนังสือเล่มใดเลยนั่นเอง